ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวการงานโคจรเกษตราธิบดี ดาวพฤหัสเดินเข้าไปเป็นจุดอารมณ์ให้กับดวงชะตาเกิดสิ่งที่ดีในการจัดการในการจัดการกิจกรรม ในการสร้างสรรค์งานในการสร้างโครงการในการจัดการงานต่างๆ เกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตา สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับน้องแสนล้านนะครับ กดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งทาง TikTok Facebook YouTube นะครับ มีถึง สาม ช่องทางด้วยกันนะครับนะเมื่อท่านแล้วกดแล้วนะครับ ขอให้มีแสนล้านนะครับ เหมือนกับน้องแสนล้านนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศี ชาวลัคนาราศี พิจิกเนี่ยนะครับดาวอังคารนะครับแต่ตอนนี้ในดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในจุดปัตตนิ นะครับเล็งกายสังขารนะครับ ร่วมกับดาวมฤตยูช่วงนี้เหมาะปฏิรูปปฏิวัติรูปแบบชีวิตหรือกิจกรรมในชีวิตในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตในการพัฒนาตัวเองพัฒนากายสังขารอารมณ์สภาวะหรือเป้าหมายอุดมการณ์ต่างๆนะครับจะก่อเกิดสิ่งที่ดีท่านใดที่ทำงานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิจัยพัฒนาต่อยอด ต่างๆนะครับเกิดปัญญาในการพิจารณางานพิจารณาสิ่งต่างๆนะครับดาวอาทิตย์เกษตราธิบดี นะครับเกิดสิ่งที่ดีในการขับเคลื่อนงานในการขับเคลื่อนกิจกรรมเกิดเครดิตในวงการในกิจกรรมในสายงานที่ดำเนินไป การดำเนินงานการสร้างสรรค์กิจกรรมใดๆช่วงนี้ก่อเกิดความสำเร็จ ก่อเกิดลาภผลก่อเกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตา แน่นอนนะครับท่านใดที่ทำงานราชการอยู่ในระบบราชการหรือติดต่อระบบราชการทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือทำงานหน่วยงานพลังงานทุกประเภทนะครับนะหรือว่าทำกิจกรรมใดๆนะครับช่วงนี้จะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่จุดลาภะตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึงปลายเดือนนะครับเกิดช่องทางเสริมเกิดช่องทางในการพัฒนางานพัฒนาโชคลาภบางท่านได้รางวัลด้วยในช่วงเดือนนี้หรือได้รับคำชื่นชมเกี่ยวกับงานดาวการงานจะโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีในรอบปีอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยตและวิปเวทเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชาตาเกิดโชคทางการงานเกิดแรงเหวี่ยงที่ดีจากงานจากกิจกรรมท่านใดไม่มีงานไปสร้างโอกาสจะเกิดช่องทางใหม่ ท่านใดทำงานส่วนตัวไปสร้างโอกาสจะเกิดลาภผลได้เงินพิเศษหรือได้ลาภพิเศษบางอย่างจากงาน มันแล้วแต่เหตุนะ นะครับเช่นบางคนได้เบี้ยเลี้ยงจากจากโรงงานจากบริษัทถ้าทำงานประจำนะครับหรือได้การช่วยเหลือบางสิ่งจากงานหรือท่านใดทำงานส่วนตัวเกิด product เพิ่มเกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะครับสินค้าต่างๆท่านใดทำงานประจำเกิดโอกาสเกิดช่องทางเกิดวิธีการในการหาทรัพย์ก่อทรัพย์ นะครับดวงชะตานั้นนะครับ ดาวการเงินก็ถูกดาวครูเลดาวครูเนี่ยถูกดาวอาทิตย์เล็งนะครับเกิดสิ่งที่ดีในทางการเงิน โดยเฉพาะกลางเดือนถึงปลายเดือนท่านใดที่เป็นนักเก็งกำไรนักลงทุน นักค้าขายนักล่อกำไรช่วงนี้เงินคุณจะขึ้น เงินคุณจะขึ้นคุณไปดูนะนะครับท่านใดเล่นหุ้นลองดูกระดานหุ้นดูในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน นะครับเล่นหลายตัวบางตัวอาจจะไม่ขึ้นแต่บางตัวจะขึ้นได้คือมันจะมีช่วงที่แบบว่าสวิงขึ้นหรือท่านใดที่แบบไม่เล่น หุ้นเป็นนักเสี่ยง นักเสี่ยงโชคนักค้าขายเงินจะเข้าเพิ่ม นักเสี่ยงโชคไม่เคยถูกกับถูกนะครับในช่วงเดือนกันยานี้นะครับจะเกิดโอกาส ในดวงชะตานั้นนะครับ ช่วงนี้ ท่านใดที่มีคู่ นะครับระวังทะเลาะเบาะแว้งจุกจิกใจมีปัญหามีเรื่องไม่เป็นเรื่องให้ต้องทะเลาะหรือว่าคู่ของคุณจะเจ็บป่วยมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับคู่ครองคนรักมีเรื่องให้เขาไม่ยอมคุณคุณต้องยอมเขาหรือเขาแข็งข้อแรงใส่คุณ หรือว่ามีเรื่องให้อึดอัดหรือว่ามันจะแปลว่าคู่คู่ก็ต่างยุ่งคุณก็ต่างยุ่งนะครับอะไรลักษณะนี้ก็ได้แต่ว่าท่านใดที่ก่อลาภผลร่วมกับคู่หมายถึงว่าทำงานร่วมก่อกิจกรรมร่วมก่อโปรเจกต์ร่วมก่อ process ร่วมเกิดลาภผลเกิดสิ่งที่ดี ดาวปัตตานีอยู่เรือนลาภะนะครับท่านใดที่ มีหุ้นส่วนก็อาจจะได้ลาภผลได้ผลประโยชน์บางอย่างบางอย่างนะครับหรือว่าบางท่านจะเกิดหุ้นส่วนทางการงานเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้หรือบางท่านจะเกิดงานร่วมกับคู่หรือคุณไปเกี่ยวพันกับงานของคู่ นะครับบางท่านได้เจอมิตรเก่าหรือได้ข่าวข่าวมิตรเก่าได้พูดคุยกับมิตรเก่าญาติเก่าหรือคนสนิทเหมือนญาติหรือคนเคยคุ้นเคยนะครับมีโอกาสติดต่อเข้ามานะญาติเก่าๆคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆแบบคาดไม่ถึงนะครับ นะเกิดคู่กรณีคู่ความขัดแย้งได้ด้วยในช่วงนี้ระวังญาติเจ็บป่วยญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะครับมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะหรือบางท่านนั้น มีการซ่อมแซมปรับปรุงเกี่ยวกับบ้านรถยวดยานพาหนะหรือมีการจัดการวิ่งเต้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกดาวมฤตยูกับดาวอังคารโคจรแบบนี้ต้องระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำทะเลาะเบาะแว้งวิวาท ขับรถเฉี่ยวชนเกิดบาดแผลเกิดขึ้นตามร่างกายถ้าไม่เป็นอย่างนั้นอยู่ดีๆมีบาดแผลอยู่ดีๆได้ไปทำฟันอยู่ดีๆเตะนู่นชนนี่นะครับรถเฉี่ยวชนได้ง่ายต้องระวังในเดือนกันยายนดวงแรง นะครับดวงแรงนะครับถ้าใครทำให้โมโหอย่าทะเลาะมันจะบานปลายให้คุณเดินหนีออกไปเลยแต่ดวงบอกว่ากายคุณเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมเพิ่ม มีเรื่องให้หุนหันพลันแล่นอยากหยิบจับงานอยากสร้างสรรค์กิจกรรมไม่อยากนอนเฉยไปดูในช่วงเดือนกันยายนจะมีกิจกรรมทำเพิ่มหรือมีการขยับเนื้อขยับตัวขยับกายขยับสังขาร เพิ่มเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับโมโหง่ายหุนหันง่ายมีคนมาชวนคุณทะเลาะหรือคุณจะได้ไปทะเลาะกับใครหรือไปใส่อารมณ์กับใครพูดอะไรต่างๆใครพูดเดินหนีนะครับพยายามควบคุมภาวะจิตใจนี่คือวิธีการเสริมดวงชะตาแบบโบราณกาลที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์แม่ทัพนายกองท้าวพญาในอดีต ใช้ปรับดวงชะตาใช้อุ้มชูป้องกันภัยให้กับดวงชะตาใช้การน้อมนำอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก่อให้เกิดลาภยศสกการะชื่อเสียงเงินทอง ตั้งแต่โบราณกาล นะครับ คือตั้งแต่ก่อนยุคตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี นะครับไอตัวข้างๆเนี้ยนะครับเขาเรียกว่ายันนะเป็นยันโบราณสายพุทธคุณเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะครับแบบโบราณกาล นะครับเอาดวงเราเนี่ยมาเขียนยันนะครับเพื่ออุ้มชูดวงชะตาใช้ฤกษ์จากโหราศาสตร์ชั้นสูงในการบรรจุดวงชะตา มีวิธีการลงอักขระต่างๆแบบโบราณทั้งหมด นะครับ นะก็คือ ดวงชะตาเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะตั้งแต่โบราณกาลนะครับพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย ในแต่ก่อนเนี่ยนะครับท่านก็ทราบกันดีนะครับเขาจะเรียนรู้โหราศาสตร์กันมากแบบแตกฉานเลยนะครับนะก็เลยก็เขาจะใช้การอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยนะครับมาอุ้มดวงผ่านอักขระยันต์นะครับยันต่างๆอักขระต่างๆจะเกี่ยวโยงกับศาสนาเป็นสายพุทธคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเขาบอกว่าเป็นพุทธศาสตร์นะครับยันเนี่ยคือพุทธศาสตร์พุทธศาสตร์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออุ้มชูดวงชะตาเวลาดวงตกหรือมีภัยหรือดวงไม่ดีวาสนาน้อยนะครับ ก็จะอุ้มดวงได้นะครับแต่สำหรับไสยศาสตร์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายฉะนั้นของเราเป็นสายพุทธศาสตร์นะครับนะยันเนี่ยเป็นยันมาแต่โบราณกาลนะครับ นะท้าวพญามาตย์นะครับตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับใช้อุ้มดวงกันนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านใดอยากได้ยันแบบนี้นะครับให้ผมเขียนให้จากวันเดือนปีเกิดนะครับแบบโบราณเลยลงอักขระแบบโบราณนะครับเอาไปบูชาอันนี้ขนาดกำลังดีนะอันนี้กำลังจะส่งมาให้เขานะนะครับขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับอันนี้เขาเรียกยันนวคุณเก้ามหายันโบราณเป็นการรวมอักขระยันเก้ามหายันนะครับไว้ในยันเดียวมาอุ้มดวงคุณนะครับเขียนจากดวงชะตา นะครับอันนี้จะเป็นยันพิชัยสงครามขนาด เอ สี่ ใครอยากได้ยันนวคุณ นะครับนะหรือยันพิชัยสงครามก็ลองสอบถามแอดมินไปนะครับนะ